ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพามาดูนะครับ มาอัปเดตราคานะครับ เป็นรถเวฟร้อยสิบไอนะครับ ตัวปัจจุบันนะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับรถเวฟร้อยสิบไอนะครับ ยังไม่มีตัวใหม่นะครับหรือว่าลายใหม่เข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ยังเป็นตัว ที่ทางร้านนะครับ ขายอยู่นะครับ เวฟร้อยสิบไอนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่สามสีนะครับก็จะมีสีน้ำเงินนะครับ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กสตาร์ทมือนะครับ สำหรับตัวสีน้ำเงินนะครับ ก็จะตัดด้วยสีเทานะครับจะเป็นสีน้ำเงินเทานะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นสี สีดำเทานะครับสำหรับตัวล้อแม็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำเทานะครับเป็นตัวล้อแม็กสตาร์ทมือนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็นสีแดงเทานะครับ สำหรับตัวล้อแม็กนี้นะครับ ราคาเงินสดตอนนี้นะครับ ทางร้านก็ขายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัวล้อแม็กนะครับ ต่อมานะครับมาดู ตัวธรรมดานะครับเป็นล้อธรรมดานะครับเป็นสตาร์ทมือนะครับ อันนี้เป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ สำหรับ คันนี้จะเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเทานะครับ ตัวนี้เป็นดิสเบรกหน้านะครับ เป็นดิสเบรกหน้าล้อธรรมดานะครับหรือว่าล้อซี่ลวดนะครับ อันนี้จะเป็นสีดำเทานะครับ ต่อไปนะครับ คันนี้นะครับเป็นสีเทาดำนะครับ อันนี้ก็เป็น ล้อธรรมดานะครับดิสเบรกหน้านะครับ เป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ ต่อมาคันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินเทานะครับ หรือว่าน้ำเงินดำนะครับตัดด้วยเทานะครับ ตัวนี้ก็เป็น ล้อธรรมดานะครับ ดิสเบรกหน้านะครับ ต่อไปนะครับคันนี้เป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดงดำนะครับตัดด้วยเทาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นล้อธรรมดานะครับดิสเบรกหน้า ทางร้านนะครับตอนนี้มีอยู่สองรุ่นนะครับสำหรับเวฟร้อยสิบไอนะครับ เป็นตัวล้อแม็ก สตาร์ทมือนะครับ จะมีครบทั้งสามสีนะครับ แล้วก็จะมีล้อธรรมดานะครับเป็นดิสเบรกหน้า สตาร์ทมือนะครับ สำหรับตัว ล้อธรรมดานะครับ ดิสเบรกหน้าสตาร์ทมือนะครับตอนนี้ทางร้านก็ขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สำหรับตัว ดรัมเบรกนะครับ จะมีอยู่สองสีนะครับจะมีสี แดงแล้วก็สีดำนะครับตอนนี้ทางร้านไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวธรรมดานะครับเป็นดิสเบรกหน้าสตาร์ทเท้านะครับตอนนี้ทางร้านก็ไม่มีนะครับผม สำหรับเรือนไมล์นะครับที่ให้มานะครับ ของเวฟร้อยสิบไอนะครับ ตอนนี้นะครับจะเป็น เรือนไมล์แบบธรรมดานะครับ ทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะครับ สำหรับตัวก่อนหน้านี้นะครับก็จะมี เรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ก็กลับมาใช้นะครับเป็นเรือนไมล์นะครับธรรมดาทั้งหมดแล้วนะครับ สำหรับไฟหน้านะครับ ของเวฟร้อยสิบไอนะครับ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับ ก็ยังเป็น หลอด ธรรมดาอยู่นะครับ ต่อมานะครับจะพามาดูขนาดยางนะครับ แล้วก็ยี่ห้อของยางนะครับที่ให้มานะครับ ตัวล้อธรรมดานะครับ ขนาดยางนะครับล้อหน้าก็อยู่ที่ เจ็ดสิบทับเก้าสิบนะครับขอบสิบเจ็ดนะครับ ส่วนล้อหลังก็อยู่ที่แปดสิบทับเก้าสิบขอบสิบเจ็ดนะครับ สำหรับยางที่ให้มานะครับ ตัวล้อธรรมดานี้นะครับ จะเป็น ยาง ไอ อาร์ ซี นะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ ขนาดก็เท่ากันนะครับ ยางที่ให้มานะครับจะเป็น ยาง V Rubber นะครับ สำหรับเวฟร้อยสิบไอนะครับตัวนี้นะครับ อัตราการ ประหยัดน้ำมันนะครับก็อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังมองหานะครับเวฟร้อยสิบไออยู่นะครับ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมที่ร้านได้นะครับ ตอนนี้ที่ร้านนะครับ สำหรับตัวสตาร์ทมือนะครับ เป็นดิสเบรกหน้านะครับสตาร์ทมือนะครับ ก็มีครบ ทั้งสี่สีนะครับ แล้วก็เป็นตัวล้อแม็กสตาร์ทมือนะครับ ตอนนี้ที่ร้านก็มีครบทั้งสามสีนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ หากมีรถรุ่นใหม่ๆเข้ามานะครับ หรือว่าตัวใหม่ลายใหม่นะครับ ผมก็จะได้ทำคลิปลงให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ